มาดูวิธีการจับอึ่ง
อ่า ครับ
ว่าจับยังไงนะฮะ
ครับ
จับเลยครับ
สู้คนด้วย
มาเลยครับ
สู้คนด้วย
เราไปเลยครับ อ่าตอนตอนตอนนี้เป็นวิธีการ ของการอะไรอยู่ครับ
อ่าตอนนี้กำลังหลอกล่อครับหลอกล่อนะแค่อึ่งอึ่งตัวนี้มี
รอรอ ดูดูดูหน้านะ
นี่ครับเตะหนึ่งสองครับเริ่มนิ่งครับเริ่มนิ่ง ครับอีกหนึ่งสองนี่ครับ
เอาละเอาละ อันนี้มัน โอ้ดูหน้าเจนทรชนสองคนนะ
ต่อยเก่ง
ใครเลิกก่อนนะ ใครเลิกก่อน
เร็วไหม เดี๋ยวตำรวจมาไง
เปิด
เหนื่อย
ดูหน้า ดูหน้าอีก
จะฆ่าใครก่อนวะ
มีการรังแกแล้ว
เร็วมึงจะนอนไหมตอน ตัวใช่ไหม ไม่เหนื่อย
โอ้
มึงด้วย ไม่เหนื่อยอ่ะวางเลย
เปิดดูขอเปิดดู
มือมือใครโคตรเข้ม
ฮะ
เอาผมว่า
เลยอ่ะ